คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนหลักหน่วยนะคะ เพิ่มทรัพย์ สิบหก งวดค่ะ เป็นสูตรที่เดินต่อมาจากงวดที่แล้วนะคะ เพิ่มทรัพย์ สิบห้า งวดเพื่อนๆก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ว่าสูตรนี้แอดมินเอามาลงให้จริงๆนะคะ สูตรการคำนวณนี้นะคะ งวดที่แล้วนะคะ หลักหน่วยเราคำนวณได้ หก เจ็ด แปด หนึ่ง นะคะ ผลการออกรางวัลค่ะ แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด นะคะ หลักหน่วยก็เข้ามาที่เลขเจ็ดนะคะ เราก็จะนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณกันต่อนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะคะ ก่อนที่เราจะคำนวณสูตรนี้นะคะ เรามาดูสถิติย้อนหลังทั้ง สิบหก งวดของสูตรนี้กันก่อนนะคะ สูตรนี้ก็จะเริ่มเดินงวดแรกนะคะ ในงวดที่ออก เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก และ สอง ตัวล่างออก เจ็ด เก้า นะคะ เป็นงวดแรกที่สูตรนี้เดินนะคะ ใช้หลักแสนบวกหลักพันนะคะ บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งค่ะ เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบนะคะ สามสิบบวกสามได้สามสิบสาม เราก็นำเลขสามสิบสามนะคะ ผลลัพธ์สามสิบสาม เรานำเฉพาะเลขสามตัวท้ายมาบวกเลขคงที่ใช้สามบวกสองได้ห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงวดแรกที่สูตรนี้เดินนะคะ เลขเด่นคำนวณได้ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ นะคะ ผลการออกรางวัล เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด นะคะ หลักหน่วยเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ งวดที่สองนะคะ ที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้ หก เจ็ด แปด หนึ่ง ค่ะ ผลการออกรางวัล สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด แปด หลักหน่วยเข้าที่เลขแปด งวดที่สามนะคะ สอง สาม สี่ เจ็ด ค่ะ ผลการออกรางวัล หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หลักหน่วยเข้าที่เลขเจ็ด งวดที่สี่ค่ะ คำนวณได้สี่ ห้า หก เก้าค่ะผลการออกรางวัลแปด หนึ่ง สอง ห้า หก สี่หลักหน่วยเข้าที่เลขสี่นะคะ งวดที่ห้าค่ะที่สูตรนี้เดินค่ะคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านะคะผลการออกรางวัลเก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด ห้าหลักหน่วยเข้าที่เลขห้าค่ะ งวดที่หกนะคะคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม หกนะคะผลการออกรางวัลศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สามนะคะหลักหน่วยเข้าที่เลขสามค่ะ งวดที่เจ็ดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านะคะศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าผลการออกรางวัลสี่ ห้า สาม ห้า สอง สองหลักหน่วยเข้าที่เลขสองค่ะ งวดที่แปดนะคะที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้สี่ ห้า หก เก้าค่ะผลการออกรางวัล ห้า สอง เก้า เก้า สอง สี่นะคะเข้าที่เลขสี่ค่ะหลักหน่วย งวดที่เก้านะคะหก เจ็ด แปด หนึ่งนะคะผลการออกรางวัลห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่งหลักหน่วยเข้าที่เลขหนึ่งค่ะ งวดที่สิบนะคะ สี่ หก เจ็ด ศูนย์ค่ะผลการออกรางวัลสี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่หลักหน่วยเข้าที่เลขสี่ค่ะ งวดที่สิบเอ็ดนะคะงวดที่สิบเอ็ดผลการออกรางวัล งวดที่สิบเอ็ดนะคะเลขเด่นคำนวณได้สอง สาม สี่ เจ็ดผลการออกรางวัลห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ดนะคะหลักหน่วยเข้าที่เลขเจ็ดค่ะ งวดที่สิบสองค่ะ เลขเด่นคำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ สามค่ะผลการออกรางวัลเจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามหลักหน่วยเข้าที่เลขสาม งวดที่สิบสามที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้หก เจ็ด แปด หนึ่งค่ะผลการออกรางวัลแปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปดหลักหน่วยเข้าที่เลขแปดค่ะ งวดที่สิบสี่นะคะที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้สี่ ห้า หก เก้าผลการออกรางวัลห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หกงวดนี้นะคะเลขหกเข้าที่หลักหน่วย งวดที่สิบห้านะคะที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้สี่ ห้า หก เก้าค่ะผลการออกรางวัลศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าหลักหน่วยเข้าที่เลขห้านะคะ และงวดที่สิบหกนะคะงวดล่าสุดนะคะคำนวณได้หก เจ็ด แปด หนึ่งนะคะผลการออกรางวัลแปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดหลักหน่วยของเรานะคะคือเลขเจ็ดมันก็เข้ามาได้นะคะที่เลขเจ็ด นี่ก็เป็นสถิติการคำนวณย้อนหลังของสูตรเพิ่มทรัพย์นะคะสิบหกงวดนะคะ ทีนี้เรามาดูการคำนวณในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ โดยสูตรนี้นะคะใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหน่วยล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นำบวกบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามนะคะ หลักแสนคือเลขแปด หลักพันคือเลขหนึ่ง หน่วยล่างคือเลขสี่หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้า หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสองนะคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่นะคะได้สิบสาม สิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่เราจะนำเลขสี่ตัวท้ายนะคะมาบวกเลขคงที่เลขสอง หนึ่ง หนึ่ง สามนะคะ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามนะคะได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ งวดนี้นะคะเลขเด่นได้ตัวเดิมนะคะเลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะ ได้เลขหก เจ็ด แปด หนึ่ง เลขเดิมเลยค่ะ เลขเด่นทั้งสี่ตัวนี้จะมีเลขไหนนะคะมาให้เห็นในหลักหน่วยบนเราก็ต้องรอลุ้นนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ